เรื่องของวิภันตกะภิกษุนะครับภิกษุผู้ หมุนไปผิดเรียกหมุนไปผิดหรือภิกษุผู้จะสึกนั่นแหละ เวียนเป็นคนเลวนะครับ วิภันตกะหมุนไปผิดหรือภิกษุผู้กสันจะสึกครับ เรื่องนี้นะครับพระเจ้าก็ประทับอยู่วัดเวฬุวันนะครับปรารภภิกษุนะผู้จะสึกรูปหนึ่งครับ ตรัสพระมหานี้ว่าโย นิพพนัตโถ เป็นต้นครับ วนะนะป่านะครับแปลงว่าว่าเป็นพระพระต้องดูศัพท์ด้วยนะครับเป็นศัพท์นามกีตะ ทราบมาว่านะครับ ภิกษุรูปนี้นะครับ เป็น สัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปะผู้เถระนะครับถือดงนะ นะครับเป็นอุปชานะครับมหากัสสปะเถระนะครับอุปชา นะครับสัทธิวิหาริกคู่กับอุปชานะครับ อันเตวาสิกคู่กับอาจารย์อย่าลืมนะครับ ก็ได้ฌานสี่นะครับภิกษุรูปนี้นะถ้าอาไปทำก็ฌานห้านั่นแหละ นะ อุเปกขาเอกัคคตาสีดังปัญจมัชฌานะ กุศลจิตตังครับ นะฌานห้าหรือฌานสี่ก็ทางพระสูตรก็ใช้ฌานสี่ ไปทางฌานห้า เอ่อยังไม่บรรลุนะครับได้ฌานเฉยๆได้ฌานสี่ครับ วันหนึ่งทำไมครับเห็นอารมณ์ที่เป็นข้าศึกครับวิสภาคะ ข้าศึกนะ ในเรือนของนายช่างทองผู้เป็นลุงของตนครับ เห็นลูกสาวเขาเปล่าหรือเห็นอะไรสักอย่างนะครับสวยงามนั่นแหละ เออน่าจะเห็นลูกสาวเขานั่นแหละ เออลมจะเป็นข้าศึกช้านี่ไม่ได้นะครับพวกกามราคะ พวกนี้มาไม่ได้เลยนะครับ เออ เสื่อมหมดแหละ นะพวกนี้นะครับ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ดีนะ มานะครับนะเกิด ตัณหาเกิดอะไรขึ้นมาก็เสื่อมหมดครับ ก็ทำไมครับมีจิตปฏิพัทธ์มีจิตชอบใจเนี่ยครับในอารมณ์นั้นแหละ เออไปเห็นอะไรเข้านะ นะผู้หญิงหรือว่าใครนะครับ ก็ทำไมครับวิพมิสึกครับหรือหมุนไป หมุนไปเวียนเป็นคนเลวครับ ทีนั้นนะครับพวก มนุษย์ทั้งหลายชาวบ้านทั้งหลายนะครับ นะก็ทำไมล่ะโอ้โหคนขี้เกียจก็สึกไปขี้เกียจไม่ทำอะไรเลยครับ ก็ทำไมไล่ใครครับ เออ บุรุษนั่นแหละที่สึกมาใช่ไหมครับไม่ต้องการทำงานไม่ทำงานจะทำงานเลยครับ เพราะความเกียจค้าน อาสระนะครับอารัสะ อารัสะครับแปลว่าเกียจค้านครับขี้เกียจครับสึกไปขี้เกียจไล่ออกจากบ้านเลยครับ เออไล่จากบ้านเนี่ยสึกไปใช่ไหมอ่ะไม่ยอมทำอะไรครับ บุรุษนั้นใช่ไหมครับชายคนนั้นทำไมล่ะโอ้โหดูที่นี่ชั่วช้าจริงครับ เออ เลี้ยงชีพโดยอะไรปล้นเขาโจรกรรมเข้าครับไปคบคนชั่วเป็นมิตรไม่สมอก เออคบคนชั่วเป็นมิตรครับ เออปล้นเขาน่ะโจรกรรมครับ ลักขโมยของเขาปล้นเขาครับ ต่อมาในวันหนึ่งใช่ไหมครับพวกราชบุรุษครับ ทหารนะของตำรวจทหารของพระราชาไหมครับก็จับ เออชายคนนั้นแหละมัดมือไพ่หลังไว้ครับแน่นเลย ไปด้วยอัดเลยนะครับ ปัจฉาพาหงนะพาหะพาหุแปลว่าแขนนะครับ นะคานหามั่นคงครับ ผูกมัดอย่างแน่นเลยนะ แล้วก็เอาหวายเคี่ยนครับเดินไปทางสี่แยกครับเคี่ยนนี่ฟับฟับฟับเลยครับ หวายเคี่ยน แล้วก็นำไปสู่ที่ฆ่าครับจะประหารแล้วนะทำกรรมหนักมากเหลือเกินพระเถระใช่ไหมครับเที่ยวไปบิณฑบาตอยู่ใกล้ๆตรงนั้นใช่ไหมครับเห็น ชายบุรุษคนนั้นแหละนะครับที่ถูกราชบุรุษใช่ไหมครับ นะพาตัวไปทางประตูด้านทิศใต้นะครับ นะประตูด้านทิศใต้ ก็ บอกให้ราชบุรุษใช่ไหมครับแก้มัด ก่อนให้มันหย่อนก่อนครับ เออแก้มัดก่อนนะ ก็กล่าวว่าใช่ไหมครับ นะบอกไอ้โจรนั่นแหละนะท่าน จงใคร่ครวญกรรมฐานที่ท่านเคยสั่งสมไปแล้วในการก่อนเนี่ย ก่อนศึกมาได้ฌานสี่นะครับ ยังศึกได้คิดดูสินับภาษาอะไรถ้าหมอยังศึกไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เออ นะ นึกถึงกรรมฐานนะครับที่เคยสั่งสมมาแล้วแหละ ตอนที่บวชอยู่นะครับอีกครั้งหนึ่งสิ โจรนั้นเป็นยังไงครับกลับได้สติขึ้นมาครับตอนนั้นความเห็นผิดเข้าครอบงำหรือไม่โลภะเข้าครอบงำเยอะครับความขี้เกียจเข้าครอบงำไม่ทำการงานเลยปล้นดีกว่า กลับได้สติขึ้นมาใหม่ครับตามโอวาทของพระเถระนั่นแหละ ก็ทำไมครับได้ฌานสี่ขึ้นมาอีกเหมือนเดิมครับ เออ ตอนนั้นทำไมก็ราชบุรุษทำไมอ่ะนาม เอ่อโจรนั่นแหละจะไปที่ฆ่าครับคิดว่าเราทำไมจะฆ่ามันซะฆ่าเตะสามีครับ จะฆ่าโจรนี้ซะก็ทำไมครับจับนอนหงายบนหลาวเลยหลาวตั้งไว้ทำไมปักไว้ครับ แหลมอ่ะ จับนอนอยู่บนหลาวเลยครับ โจรนั้นเป็นไงครับไม่กลัวไม่สะดุ้งเลยเพราะได้ฌานน่ะเข้าสมาบัติอ่ะ ครั้งนั้นใช่ไหมครับ พวกชาวบ้านยืนอยู่ใน ใกล้ๆตรงนั้นใช่ไหมครับ ทิศนั้นแหละนะครับ ก็ทำไมจะเห็น นะครับโจรนั้นน่ะ นะ ผู้ไม่สะดุ้งครับ ราชบุรุษทำไมล่ะเงื้ออาวุธขึ้นครับมีทั้งดาบทั้งหอกโตมอนกับหอกชนิดหนึ่งใช่ไหมครับเป็นต้นนะ ขึ้นก็ไม่สะดุ้งเลยครับ เออ ก็เลย กล่าวว่าใช่ไหมครับ นั่นท่านผู้เจริญทั้งหลายจงดู โจรนั้นสิ นะ โจรนั้นน่ะนะครับไม่หวั่นไหว อัจฉัมพติเนวะนะเอวะนะครับอัจฉัมพตินะ ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านสั่นสะเทือนเลยเวทะจริงแปลว่าสั่นครับ ไม่สั่นสะท้านเลยใช่ไหมครับในท่ามกลางของ เอ่อของท่านทั้งหลายบุรุษทั้งหลายนี่แหละผู้มีอาวุธในมือนี่แหละครับ ทั้งหลายร้อยคนเนี่ย เออ โอ้น่าอัศจรรย์จริงครับ อัจฉริยะ อัปภูตะอัศจรรย์อยู่แล้วครับสองอันเบิ้ลเลยครับน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก นะก็บรรลือเสียงดังกันลั่นโอ้นะครับบรรลือกันลั่นเลย นะ ไปราชบุตรก็ไปบอกไปกราบทูลกับพระราชานะครับเรื่องราวทั้งหมดกับพระราชาพระราชาก็ ทราบเหตุนั้นแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ตรัสว่าใช่ไหมครับ พวกท่านทำไมแก้มัดซะวิสัชเชธาทำไมนะ แก้มัดโจรนั้นซะครับแล้วก็พาไป นะครับยังสำนักของพระเจ้าครับกราบทูลเนื้อความนั้นทั้งหมดเลยพระเจ้าก็แผ่รัศมีครับ นะแผ่รัศมีแล้วก็แสดง นะแผ่รัศมีก็ตกใจกันหมดแล้วครับโอ้โหนะครับแต่ปกติพระเจ้าก็มีฉับพลันรังสีอยู่แล้วนะแต่อันนี้ก็แผ่ไปอีกให้มันสว่างจ้ากันไปอีกครับ แสดงธรรมแก่โจรนั่นแหละ นะครับตัดคาถานี้ว่านะครับโย นิพพนัตโถวนาทิมุตโต วนะมุตโตวนะเมวะถาวติตังปุคระเมวะปัสสถะ มุตโตพันธะเมวะถาวติครับ บุคคลใด เขามาขายแห่งล่างนะครับนิพพนัตโถนะมีอะไร นะครับนะเพียงดังหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่าออกแล้วหรือไม่มีอะไรครับนี่อ่ะไม่มีแหละ มีความอะไร หมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่าไหมครับ แล้วก็อะไรน้อมไป ในป่านะครับ คือตบะเนี่ยเขาขายให้นะตบะอันตปะตะโปวะเนน่ะน้อมไปในป่าน่ะ ก็คือน้อมไปในได้ฌานนะครับ นะแล้วก็อะไรครับพ้นแล้วจากป่าไหมครับยังทำไมอ่ะ แล่นกลับไปสู่ป่านั่นอีกครับคือตัณหานั่นแหละ เออ จบคาถานี้เป็นยังไงครับ โจรนั้นฟังทำไมครับ ทำสนานี้แล้วทำไมครับก็ทำไมนอนบนหลาวปลายเหล็กแหลมนะครับในระหว่างของราชบุตรนั่นแหละ ก็เริ่มตั้งอะไรความเกิดขึ้นแล้วความเสื่อมไปนะครับ ยกขึ้นสู่ลักษณะสามนะครับไตรลักษณ์นั่นแหละครับอนิจจังทุกขังอนัตตานะ ก็พิจารณาสังขารนะครับ นะพิจารณาร่างกายนะครับก็ทำไมก็บรรลุเป็นพระโสดาบันไหมครับโอ้โห แล้วก็ทำไมอ่ะเสวยสุขในสมาบัติอยู่ครับ เออเข้าฌานสมาบัติอยู่แหละ แล้วก็เหาะไปในอากาศครับ ไปยังสำนักของพระพุทธเจ้าโดยอากาศและเหาะไปครับถวายบังคมพระพุทธเจ้า นะแล้วก็บวชขอบวชนะครับ แล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ครับ ในท่ามกลางบริษัทของพระราชานะบริษัทของพระราชาข้าราชบริพารทั้งหมดเลยครับ เนี่ย พอฟังคาถานี้ก็นะครับนะ เอาพิจารณาไปตามลำดับครับ นะก็ได้บรรลุเป็นโสดาบันนะครับเข้าฌานสมาบัติ ก็เหาะไปหาพระเจ้าแล้วก็ ออกบวชครับ เออ มาดูคาถา อธิบายว่ายังไงล่ะ นะ บุคคลใดใช่ไหมครับบุคคลใดเนี่ย นะมีความอาลัยดุจหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่าออกแล้วหรือไม่มีความอาลัยครับดุจหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่านะเพราะอะไรล่ะ เพราะบุคคลนั้นทำไมครับ ทิ้งอะไรอ่ะ นะครับทิ้ง นะ อะไรครับ <coughs> ต้น ละทิ้งหมู่ไม้อันตั้งอยู่ในป่านะครับ กล่าวคืออะไรความอาลัย ในความเป็นคฤหัสถ์นั่นแหละครับคือออกบวชแล้วทิ้งจากคาบคฤหัสถ์ใช่ไหมอ่ะ นะครับความอาลัยตั้งอยู่ในป่านะทิ้งคาบคฤหัสถ์ออกไปครับมาบวชปัปพชิตะตายะครับแล้วก็มาบวชครับ แล้วก็น้อมไปไหนบวชเสร็จก็ทำไมครับ น้อมไปในป่าคือตบะครับเข้าฌานได้ใช่ไหมล่ะ ก็คือวิหารธรรมนะทำเป็นเครื่องอยู่สบายใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรล่ะเป็นผู้พ้นแล้วจาก ป่าคือตัณหาครับ เออไอความ อยากนั่นแหละเพราะว่าฌานมันข่มได้นะครับข่มไม่ได้ กล่าวคืออะไรล่ะเครื่องผูกคือการอยู่ครองซึ่งเรือนนี่แหละครับมันต้องไปครอบครองเรือนแล้วมันสลอดมันลำบากลำบน ออกไปขี้เกียจอีกเนี่ยเหมือนคนเนี้ยเออขี้เกียจครับไม่ทำมาหากินนะก็ไล่ออกไปครับไล่ออกจากบ้านเลย ไปเป็นโจรทีเนี้ย อืมขายยาบ้ามันสลอดส่งยาบ้าแถวนั้นกำนันนั่นแหละ น้องกำนันอยู่แหละ เออ แล้วก็ทำไมครับ พ้นแล้วนะจากป่าคือตัณหาไปแล้วครับคือไม่ได้อยู่ครองเรือนแล้วเครื่องผูกคือเรือนการอยู่ครองซึ่งเรือนนั่นแหละ ก็ยังทำไมอีกครับยังจะกลับไปสู่ป่าคือตัณหาอีกครับกลับไปครองเรือนอีก ออกจากเรือนมาแล้วเนี่ยเข้าไปครองเรือนอีกครับ ลำบากลำบนขนาดนั้นน่ะ จึงจะกลับไปอีกครับ ท่านทั้งหลายจงดูบุคคลนั้น อย่างนี้ไหมครับบุคคลนั้นนะพ้นแล้วจาก เครื่องผูกคือการอยู่ครองซึ่งเรือนแล้วเนี่ยยังทำไมอ่ะจะแล่นเข้าไปวิ่งเข้าไปหาเครื่องผูกนะคือการอยู่ครองซึ่งเรือนนั้นอีกครับ เนี่ยอธิบายมาให้ตรงนี้ครับคาถาเนี่ยแหละ เออ